มาดูตัวอย่างที่ 10 นะครับ ตัวอย่างที่ 10เขาให้อินทิเกรต cos กำลังลบ1หรือว่า arc cos ของ 2x dx นะครับนะ จะเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะครับอินทิเกรตตัวนั้นนะครับนะทีนี้ของตัวนี้นะครับครูให้ u นะครับเท่ากับ arc cos ของ 2x นะครับเนี่ยครูให้ u เท่ากับ arc cos ของ 2x นะครับ diff u เทียบ x นะครับ diff arc ก็ได้ลบเศษ1 diff arc cos นะครับนะลบเศษ1ส่วน square root 1ลบ 4x กำลัง2นะครับนะ คูณกับ2นะครับ ได้ du นะครับ du เนี่ยได้เท่ากับตัวนี้นะครับแล้วก็ dv นะครับ dv นี่ตัวนี้ dx นะครับนะ dv เท่ากับ dx เพราะฉะนั้น v ก็เท่ากับ x นะครับนะครูขออนุญาตเขียนอันนี้เท่ากับต่อมาเลยนะครับนะมันไม่ค่อยพอนะครับนะก็ใช้สูตรอินทิเกรตนะครับอินทิเกรต u dv นะครับนะเท่ากับ u นะครับ นะครับ uv นะครับเนี่ย u v นะครับ ลบอินทิเกรต v นะครับ <coughs> นี่ตัว v v ก็คือ x นะครับนะแล้วก็ du นะครับ du ของเรายาวๆหน่อยนะครับนี่ตัวนี้นะครับนะv ก็ตัวนี้du นะครับ โอเคแล้วก็ใช้ไปนะครับนะพอถึงขั้นนี้นะครับนะจะเห็นว่าก้อนนี้ก้อนข้างหลังนี้นะครับนะ ครูไปทำ by part ต่อนะครับนะครูก็ให้เป็นสมการที่1ไว้แล้วก็มาพิจารณาก้อนนี้นะครับนะแล้วก็ครูให้ u นะครับเท่ากับ1ลบ 4x กำลัง2นะครับ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ครูได้ลบ dx นะครับเท่ากับลบ du ส่วน 8x นะครับหรือว่า du ส่วนลบ8นะครับแล้วก็แปลงนะครับเปลี่ยนตัวนี้ทีนี้นะครับอินทิเกรต x ส่วน1ลบ 4x กำลัง2นะครับ square root ตัวนี้ก็คือ root u นั่นเองนะครับนะเพราะ1ลบ 4x กำลัง2คือ u นะครับนะแล้วก็ dx dx ก็คือตัวนี้นะครับนะเนี่ยเหมือนกันนะครับนะเปลี่ยนเป็นแล้วก็ได้เป็นสมการที่2นะครับพอได้สมการที่2แล้วก็ เท้าความเดิมจากสมการที่1นะครับนะที่เราได้ไว้ที่ค้างอยู่นะครับนะก็เปลี่ยนกลับนะครับสุดท้ายนะครับเนี่ยคำตอบก็จะได้รูปนี้นะครับนะ